สวัสดีสบายดีทุกคน มื้อนี้มาพบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวน มื้อนี้ก็บรรยากาศเย็นๆ ตอนนี้ก็จะมาเกือบทุ่มหนึ่งแหละทุกคนเนาะ ช่วงนี้จะเป็นหน้าไฮ่หน้านาเนาะทุกคน อันตะเว็นเขาก็สิเปลี่ยนแปลง พอทุ่มหนึ่งก็สิยังมีความสว่างอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับอยู่ภาคตะวันออกเนาะ แต่ว่าที่อื่นก็บ่ฮู้คือกัน วันนี้แม่น้องไอติมมาให้น้ำ โอ้ย ระวังมีดเด้อลูก มาแม่จะเอามีดออก แม่น้องไอติมมาให้น้ำทุเรียนทุกคน หลังจากที่ปลูกไว้แต่วันนู้นเนาะ วันนี้เราก็มาให้น้ำ แต่เรายังไม่ได้ต่อหัวสปริงเกอร์ทุกคน เราก็จะมาตักคู่ถังนี่แหละให้ มาเบิ่งกันเลยทุกคนนะ ว่าเราจะใส่ประมาณกี่ถัง อันนี้ทุกคน เราก็มาให้ตรงนี้เนาะ สำหรับมีต้นเดียวเรายังไม่ได้ต่อท่อ ไม่ต่อท่อ เราก็เลยมาเอาใส่คู่ถังนี้พี่น้อง อันนี้เราก็จะเดินมาตรงนี้ ก็จะ อันนี้ถังที่สองนะทุกคน เราให้ทุกวันนะ เราให้ทุกวัน เพราะว่าช่วงนี้เราปลูกใหม่ๆเนาะ เราให้แบบนี้แล้วก็เทลงไปเบาๆทุกคน ถ้าเราเทลงแบบจากๆนะ มันจะไม่ได้กิน มันจะไหลถิ่มเบิดได้พี่น้อง พี่น้อง นี่
ขอถามหน่อยครับ
ฮะ
ไอ้คำว่าจากๆนี่มันหมายความว่าไงครับ
เอาเทแบบจากทีเดียวเขาว่า
โอ้
บ้านข่อยเขาเอิ้นจากๆ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะเติมอยู่ประมาณห้าถังทุกคน
เออ แล้วแต่จะเติมเถอะ ห้าถัง แล้วแต่จะจัดไป
นี่ก็ตอนนี้เราก็ 131 ต้น หนึ่งไร่หนึ่งงานปลูก 131 ต้น
ถามเนี่ย ไอ้นี่ปลูกแต่เมื่อไหร่นี่
อันนี้เหรอ
ครบ โอ้ ยังไม่ ประมาณสัก 4-5 เดือนมั้งนี่
ยังไม่ครบปีทุกคน
เออ
เนี่ยมันเป็นกิ่งข้างเนาะ
เขา
ไม้อันนี้แล้วก็ออกซะเนี่ย เนี่ย มันรัดจนไอ้นั่นหมดแล้วทุกคนเนี่ย
โอ้
เนี่ย
เอาออกที่
มีโปรแก้วนี้เห็นไหม มันรัดทุเรียนเราเลยไม่โตเลยเนี่ย เนี่ยมันรัดจนกิ่ว
เออ
รัดจนกิ่วเลยพี่น้องเนี่ย
เออ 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 จัดเลย จัดเลย
โปรแก้วนี้ถ้าเรานั้นได้ก็เอาออกไปเลย
เออ นี่ ถ้าเป็นภาษาทุเรียนหรือภาษานั้นเขาเรียกว่าใบดาบ เพราะมันลักษณะเหมือนดาบออกมา สักวันมันก็จะถือปืนออกมาละมั้งพ่อเนาะ เออ เอา รดน้ำไป
รดน้ำไปตอนนี้ถังที่สาม
สำหรับทุเรียนแปลงนี้ เราทำการใส่ปุ๋ยทางดิน แล้วก็ฉีดยาทางใบ พ่นยาทางใบ ตอนนี้ใบเขาเริ่มขยับออกมาแล้วนะครับ ใบเขาเริ่มขยับออกมาแล้ว จะให้เห็นนะครับ นี่ใบมาแล้วครับ เริ่มขยับออกมาให้เราเห็นแล้ว นี่ ก็มาแล้ว มาแล้ว นู่นก็มาแล้ว ว้าว นู่น
ใบ
อีเกิ้ง
อีเกิ้งเหรอ
เออ
อ๋อ เอา FC วันนี้แม่น้องไอติมจะมาให้เพื่อนๆดูเนาะว่าเราปลูกทุเรียนแล้วเราอยากกินผักบุ้งเราทำยังไง
เอาก็เก็บเอาที่
นี่ค่ะ
เอาอยากกินผักบุ้ง
เราสามารถมีผักบุ้งออก
เอาอยากกินผักบุ้งท่านก็เก็บเอาไปผัดดิ
จ้ะนี่แหละก็คืออย่างนี้ไงอยากกินทุเรียนแล้วก็มีผักบุ้งแล้วก็เก็บผักบุ้งเรานี่ไปผัดผักบุ้งไผ่ลอยไผ่ลอยเอาไผ่แดง เจ้าก็บอกอันนั้นคอยเนี่ยเดี๋ยวไปให้ กี่วันแล้วนี่ลืมแล้วเนี่ย
4-5 วันละมั้ง
อ๋อเพราะว่าแก่มากแล้วก็หลงลืมๆทุกคน
อ๋อแก่แล้วบ่นี่
แก่ก็คือ แก่ตั้งแต่ร่างกายนะคะ จิตใจยังไม่แก่ค่ะ
มี FC บางท่านถามมานะครับว่าปลูกทีขนาดนี้นะสังเกตดูแค่เม็ดหนึ่งเขาจะออกลูกไหม มันมีอยู่เกษตรกรดีเด่น ตำบลตะเคียนทองอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีท่านได้เกษตรกรดีเด่นก็จำไม่ได้แล้วนะครับว่าปี 2563 หรือปี 2562 นี้ก็จำไม่ได้นะครับท่านเป็นคนปลูกแรกๆเลยนะที่ปลูกทุเรียนต้นคู่แล้วทีนี้ผลผลิตมันได้ดีกว่าต้นเดียวเอาแม่น้อยติมกินหญ้าแล้วครับ
อ๋อตัดหญ้าค่ะหญ้าเราก็ได้ตัดค่ะ
ก็เมื่อกี้เห็นว่ากินผักบุ้งแล้วทีนี้จะเอาผักบุ้งไปเก็บด้วยก็มาเก็บหญ้านี่ก็เลยเอาไปด้วย นี่ สมมุติแปลงหนึ่ง มี1 ไร่ ปลูกไปได้ที่20 ต้น ผลผลิตจะได้เท่านี้แต่ปลูกคู่ มันจะได้40 ต้นแต่ผลผลิตมันได้เยอะกว่าปลูกเดียวนั่นแหละท่านถึงได้รับเกษตรกรดีเด่นตำบลตะเคียนทองอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี ก็ทุกวันนี้ก็เริ่มปลูกทุเรียนต้นคู่กันเยอะนะครับ ครับ มาแล้วครับ สำหรับแม่น้องไอติมก็มากับน้องไอติม ตอนนี้ก็เกือบทุ่มหนึ่งแล้วแต่ยังไม่ค่ำยังไม่มืดครับ โอ้ สำหรับ ถ้าเห็นใบเขาออกมาลักษณะเช่นนี้แล้ว ทีนี้ บางท่านก็ถามว่าแล้วจะให้ฉีดปุ๋ยอะไรพ่นปุ๋ยอะไร จุลธาตุครับจุลธาตุที่มีตัวยา 7-8 ชนิดอยู่ตรงนั้นเราพ่นไปแล้วก็ยาป้องกันแมลง ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาขาดธาตุอาหารมาแล้วมาตามนัดแล้วครับสำหรับแปลงนี้เราใส่ปุ๋ยไปก็ประมาณสัก15 วันใส่ปุ๋ยข้างล่างสูตร 2577 แล้วก็ ข้างบนก็ 2555 ด้วยสาหร่ายธาตุสังกะสีนี่ครับเริ่มมา ที่เห็นอยู่นี้ใบไม่ค่อยสวยนะเพราะเขาผ่านแรงมาเมื่อกี้นี้โอ้โหเขากินอาหารไม่ได้ก็เราต้องมาเอาใบรุ่นนี้แหละ นี่อีกต้นหนึ่ง ออกมาเยอะต้นนี้ครับ ต้นนี้ออกมาเยอะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดี เอาแม่น้องไอติมครับ ผมจบแล้วนะครับ เอาแม่น้องไอติมครับ จบเลยครับ แม่น้องไอติมกลับบ้านใช่ไหมครับ
จะกลับบ้านแล้วตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้วทุกคน
ไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ